โอ้ยงามๆพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ตัวอย่างใหญ่เลย มันๆครับผม เปิดปฏิบัติการล่าขี้โป่งครับพี่น้อง เสียงอันนั้นแม่นบ่สังเปะ อันนั้นแม่นเนาะ ได้ยินเสียงห้องนะผมเลยเห็นควยไว้แล้วนะผมสังเปะเพิ่นไม้ไว้แล้ว เดี๋ยวประมาณสักพักหนึงว่าครับบ่เกิน2 ถึง 3 นาทีเดี๋ยวเพิ่นจะออกมาห้องอีกนะครับ อันนี้คือผลงานนะครับผมได้แล้วมีแต่ตัวอ้วนพี่น้องเดี๋ยวทาเมืองครับผมเดี๋ยวว่าได้บ้านไทยเมืองว่าเพิ่นจะห้องแล้วจะออกมาอยู่หนาหูนะครับผมบ่ต้องขุดยากครับผมใช้เสียมซักลัดนะครับผมแล้วก็จับเอาได้เลยครับผม ตามผลงานครับเปียว่าได้ยินเสียงแล้ว เดี๋ยวหาตัวให้พอซะอย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือมาไต่ยี่โปมนะครับไต่ยี่โปมนี่คือ อันนี้เสียงนี่เพิ่นว่าเสียงยี่โปม แม่นอยู่ผุนบ่ครับเบะ ข้ามผุนบ่ ครับพี่น้องมาเมืองน้ำกันครับ บ่ที่บ้านก็บ่เคยเห็นกัน ปกติเคยมีแต่ไปขุดนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าไต่เอาก็ได้ครับ เสียงที่เฮาได้ยินนี่คือเสียงกี่โปมพี่น้อง ไต่เข้ามาเลยพี่น้อง อยู่นี่นี่นะพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวหาตัวกันพี่น้อง กี่โปมทางเหนือนี่ตัวใหญ่ครับพี่น้องหลายพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมมากับทางเปียมือนี่ เมืองว่าจะได้จักตัว เงียบไปพี่น้อง ไอ้ตื่นเสียง มันนี่ควยวางเบะ ก็จะว่ามาไต่เอา อู้เขียดพี่น้องเขียด เฮ้ยเบะพอใส่เบ็ดเลยเนี่ยดูเขียดอีโม โอ้พี่น้องดู เขียดอีโมครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบ เจ้าเลยตัวทำนี่ งามงามพี่น้อง บอกแต่ว่าอยากได้กิ๊บโป้มหน่อย มันนี่เขาหูแล้วมันจะโดดออกมาปะ เสียงกิ๊บโป้มมองอยู่นี่ บ่เห็นพี่น้อง นาจี ท่านได้ออก เขียดบ่ นี่กิโล เอาเนี่ยขอยว่ามือนี่พี่น้องอันนี้กิโลพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บพี่น้องนี่ ครัว ได้แล้วตัวหนึง พอได้พี่น้องหามึงอยู่กิโลก็ได้กิโปมก็ได้ จังว่านี่เอาเบิด แต่ว่ากิโปมมันหกกว่าน้องเนาะ มันต้องไปว่าอยู่หมองเป็นเปลี่ยนไหม เพราะกันมีขวยเขาพอหาเห็นอยู่ กันมีขวยพอหาได้อยู่ กิโลพี่น้อง ไปละ กิโล อันนี้คือกิโลกิโลนะหาง่ายพี่น้องหลายไข่กันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับกิโล ไข่มันคือกันนะครับ แต่ว่าใจอยากได้กิโป
คุยกับพวกมัน
ฮะนี่ครับพี่ ห้องนี่ร้านมันขามคว้างมา
บ่มันบ่ทันออกนี่
บ่แม่นมันมุดเข้าไปหรือเปล่า
มันโอนห้วยมันทันออกนี่
ขุดก็แม่นละ อันขวยญี่ปุ่นบ่
แม่น
นี่พี่น้องอันนี้ขวยญี่ปุ่นนะครับ มันสิออกมานี่ได้ยังเด้อ โอ้แสดงว่ามันตรงนี้หลายอยู่นี่เด้นี่ ครับพี่น้อง ขวยจิโปมครับผม อันนี้คือขวยจิโปมเนาะ คือที่บ่ขุดเด้พี่น้อง จะบ่ขุดเดี๋ยวก็คือเพิ่นจะออกมานะครับผม ดันดินออกมาแล้วเพิ่นจะอยู่ข้างหน้านะครับผม อยู่หน้าขวยนะครับผม แล้วก็เอาเสียมนะ เอาเสียมนะสักลัดไว้นะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงฮ้อง แต่ว่าหน้าพวกมาเร็วโพดมันก็เลยตกตื่นตกใจครับ เร็วออกไปครับผม นี่แหละกิโลข่อย นี่มีทั้งจิโปม กิโล จิหลีด อันนี้คือขวยจิโปมนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็ออกมาครับผม เดี๋ยวถ่ายสักพักหนึ่งนะครับผม ถ่ายสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวบ่าวไทบ้านก็สิทำการหานะครับ หาจิโปมพี่น้องมื้อนี้ จิโปมหลายนะครับ ทางเหนือ จิโปม กิโล จิหลีด หลายครับผม แนวกินหลายครับผม ทางเหนือแนวกินหลาย เขาเจ้าบ่ค่อยหาไหมครับ มันอุดมสมบูรณ์ไหม เขียดอีโม่ก็หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวหาแนวใส่ก่อนครับ ช่างเปียกกำลังไปหาอยู่ เดี๋ยวจะรอติดตามครับผม ผลงานได้แน่นอนครับผม ครับพี่น้อง ครับผม ออกมาแล้วบ่ นี่ครับผม ได้เรียบร้อยครับผม แจ๋วเลยเห็นบ่พี่น้อง บ่ถึงนาทีเมื่อกี้เนี่ย บ่ได้ว่าสามหูนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ ตัวใหญ่พี่น้อง อ้วนนะครับผม เพีย อุ้ย สวยงามครับผม สวยงาม ครับพี่น้อง เห็นตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะซูมมือครับ ออกเพิ่นจะออกมาฮ้องอยู่หู จังได๋วะเนี่ย เดี๋ยว บายบาย ซูมมือครับผม อันนี้คือจิโปมนะครับ เพิ่นฮ้อง ฮ้องอยู่ปากฮู เดี๋ยว แต่ว่าเมื่อกี้ไปแล้วมันโดดเข้าฮูว่ะ เดี๋ยวก็ออกมาอีกครับ เพิ่นจะอยู่ในฮูเนาะ ถ้าเป็นฮากกัน ฮากกันนั้นไว้เปะ เดี๋ยวซูมกัน พี่น้องเห็นบ่ มืดนิดนึง นะครับผม อันนี้คือจิโปมเลยพี่น้องเด้อ ฮ้องนะครับผม ตัวจิโปมเลยครับนี่ จ้าๆเลยแหละครับพี่น้อง จะได้จับทันไป สักลัดเบิ่งเบะ ลองดู เดี๋ยววันนี้ทำการสักลัดครับพี่น้อง ลัดฮูนะครับผม นี่พี่น้อง มีตัวใหญ่พี่น้อง นี่ได้มาแล้วสองตัว ทันบ่ ทันพี่น้อง ทันนี่ ออกไปได้พี่น้องมึง เดี๋ยวเด้อ นี่ครับผม เวลานั้นเขาก็สิสักลัด สักลัดนี่สิครับผม สักลัดฮูเพิ่นก็สิเข้า เพิ่นก็สิออกไปบ่ได้เนาะ เออ เพิ่นก็สิเข้าไปบ่ได้ครับ นี่ ตัวใหญ่เด้พี่น้อง บ่แม่นตัวน้อยเด้อครับ มึงบ่ได้บ้านจำมึง คือเพิ่นเข้าฮูบ่ได้นะครับ นี่ อุ้ย งามๆพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ตัวอย่างใหญ่เลย มันๆครับผม